การวิเคราะห์ SF กับ Major
Ladies and gentlemen,
หนึ่ง วิเคราะห์การจัดการแถวคอย SF
ในชีวิตประจำวันของบุคคลทั่วไป จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเข้าคิวหรือระบบแถวคอย ระบบนี้จะเกิดขึ้นเมื่อมีผู้เข้ามาใช้บริการต่างๆ การเข้าคิวหรือระบบแถวคอยมิได้จำกัดอยู่แค่เรื่องของการจัดการบุคคลเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงการจัดการที่เกี่ยวข้องกับวัสดุสิ่งของอีกด้วย และต้องมีการจำกัดเรื่องของเวลา ซึ่งการจำกัดเรื่องของเวลานั้น สามารถที่จะช่วยประหยัดเวลาในการเข้ามาใช้บริการของลูกค้า แต่ยังไม่สามารถที่จะได้รับบริการนั้นได้ทันที ผู้มาใช้บริการหรือลูกค้าจึงต้องใช้เวลาในการรอเพื่อรับบริการดังนั้นผู้ให้บริการจึงต้องทำการจัดเวลาให้เหมาะสมกับลูกค้าแต่ละราย
ดัง
เพื่อจะได้ไม่เสียเวลาและไม่เสียความเชื่อมั่นในการบริการจัดการเรื่องของเวลาที่ส่งผลต่อลูกค้าโดยตรง ดังนั้น SF จะมีการจัดการเป็นแบบแถวเดียวไปจนถึงการให้บริการหลายประเภทหรือแถวงู และจะมีช่องให้บริการที่แยกออกไป ซึ่งลูกค้าที่ต่อแถวสามารถเดินไปตามเคาน์เตอร์เมื่อถึงคิว ซึ่งการจัดการแบบแถวเดียวไปจนถึงการให้บริการหลายประเภทหรือแถวงูนั้น ทำให้ลูกค้าไม่เสียเวลามากนักที่จะต่อแถว เนื่องจากมีช่องให้บริการด้านหน้าหลายช่อง สามารถช่วยประหยัดเนื้อที่ที่ให้ลูกค้ายืนต่อแถวรอรับบริการจากพนักงาน SF
สอง วิเคราะห์การจัดการคุณภาพการบริการของ SF
คุณภาพของการบริการเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะสร้างความแตกต่างของธุรกิจให้เหนือกว่าคู่แข่งได้ ซึ่งหากผู้ให้บริการสามารถให้บริการที่สอดคล้องตรงตามความต้องการของผู้รับบริการ หรือสร้างการบริการที่มีระดับสูงกว่าที่ผู้รับบริการได้คาดหวัง จะส่งผลให้การบริการดังกล่าวเกิดคุณภาพการให้บริการ ซึ่งจะทำให้ผู้รับบริการเกิดความพึงพอใจจากการบริการที่ได้รับเป็นอย่างมาก ดังนั้นการบริการของ SF ที่มีพนักงานคอยให้บริการจะทำให้เราได้รับความสะดวกสบาย ทำให้เรารู้สึกมีความเชื่อมั่นทุกครั้งที่เราเข้ารับบริการ ทำให้เรามีความประทับใจและนำไปบอกต่อ จนสามารถที่ดึงลูกค้ารายอื่นที่ไม่เคยเข้ามาใช้บริการ อยากจะเข้ามาใช้บริการเพิ่มขึ้นอีกด้วย
สาม วิเคราะห์นำ อีเซอร์วิสมาใช้ในการบริการของ SF
E-Service หรือ Electronic Service คือบริการต่างๆ ที่ถูกสร้างสรรค์ขึ้นบนระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เพื่อตอบสนองความต้องการทางด้านธุรกิจในด้านต่างๆ ซึ่งช่วยให้ความสะดวกรวดเร็ว ตัวอย่างบริการแบบ E-Service เช่น การซื้อตั๋วหนังที่ตู้ซื้อตั๋วหนัง บริการสั่งซื้อตั๋วหนังจากเคาน์เตอร์ผ่านอินเทอร์เน็ตแทนการต้องเดินไปซื้อเอง SF ได้มีช่องทางการซื้อบัตรชมภาพยนตร์ โดยผ่านทางเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันของ SF ผ่านทางคอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน หรือแท็บเล็ตวินโดว์แปด
ซื้อหน้าคอม โดยเข้าไปใช้เว็บไซต์ของ SF เพื่อเลือกซื้อตั๋วหนัง แทนการไปซื้อที่เคาน์เตอร์ เพื่อประหยัดเวลา ทำให้เราสะดวกและรวดเร็ว
ซื้อผ่านทางมือถือ จะเป็นระบบการซื้อตั๋วภาพยนตร์ นอกเหนือจากหน้าโรงที่ได้รับความนิยมมากแล้ว เพราะสามารถซื้อได้ง่ายๆ บนสมาร์ทโฟนของผู้ใช้บริการเอง ซื้อผ่านทางหน้าแท็บเล็ตวินโดว์แปด สามารถใช้ได้เหมือนกับสมาร์ทโฟน ง่ายและสะดวกรวดเร็ว ดังนั้น ทั้งสามช่องทางการจองและชมภาพยนตร์แบบไม่ต้องต่อคิวหน้าเคาน์เตอร์ สามารถเลือกใช้งานได้ตามสะดวก นับเป็นอีกหนึ่งความสะดวกสบายที่นำ e-Service มาใช้ในการบริการของ SF ที่มอบให้ลูกค้า
Ladies and gentlemen, and
หนึ่ง วิเคราะห์การจัดการแถวคอยของเมเจอร์
เมเจอร์มีการจัดแถวคอยในรูปแบบต่างๆ หลายรูปแบบ โดยที่โรงภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์นั้นจะมีการจำหน่ายตั๋วสองวิธี หนึ่ง จำหน่ายตั๋วโดยการเข้าไปเลือกซื้อด้วยตนเอง สอง จำหน่ายตั๋วผ่านเครื่องจำหน่ายตั๋วอัตโนมัติ ซึ่งการจำหน่ายตั๋วสองช่องทางนี้จะมีการจัดการแถวคอยหรือการจัดระบบคิวที่แตกต่างกัน โดยการจำหน่ายตั๋วโดยการเข้าไปเลือกซื้อด้วยตนเอง มีการจัดระบบคิวแบบแถวงู การจำหน่ายตั๋วผ่านเครื่องจำหน่ายอัตโนมัติ มีการจัดการระบบคิวแบบแถวขนาน โดยมีผู้บริการหลายคน อีกบริเวณหนึ่งคือจุดบริการลูกค้า จุดทำบัตรสมาชิกของเมเจอร์ และทำบัตรที่ใช้กับตู้ขายอัตโนมัติ มีการจัดการระบบคิวแบบแถวเดียว เวทีส่วนที่เป็นการขายสินค้า
ทีเดียว
ป๊อปคอร์น และเครื่องดื่ม มีการจัดการระบบคิวแบบขนาน โดยมีผู้บริการหลายคน ส่วนบริเวณสุดท้ายในการจัดแถวคอย คือบริเวณทางเข้าโรงภาพยนตร์ ที่พนักงานตรวจตั๋ว มีการจัดระบบคิวแบบแถวเดียว เวทีเดียว
สอง วิเคราะห์การจัดการคุณภาพการบริการของเมเจอร์
สิ่งที่สัมผัสได้ คือการได้รับความเพลิดเพลินในการชมภาพยนตร์ ทำให้มีความสุขและประทับใจ ได้ชมภาพยนตร์แบบที่มีภาพและเสียงที่คมชัด และมีมุมให้ถ่ายรูปกับฉากในภาพยนตร์อีกด้วย ความเชื่อถือหรือวางใจได้ การบริการของเมเจอร์ทำให้เรารู้สึกได้ถึงความน่าเชื่อถือและวางใจได้ เช่น เราซื้อตั๋วผ่านระบบอินเทอร์เน็ตในเว็บไซต์ของเมเจอร์ เราก็มั่นใจได้แน่นอนว่าเราสามารถเข้ารับชมภาพยนตร์ได้เช่นกัน และยังมั่นใจถึงความสะดวกสบายในการรับชม ความรวดเร็ว การบริการของโรงภาพยนตร์เมเจอร์มีความสะดวกและรวดเร็วมาก เนื่องจากมีการนำเทคโนโลยีต่างๆ มาใช้ในการซื้อและจองตั๋วผ่านระบบอินเทอร์เน็ต การซื้อตั๋วผ่านเครื่องอีทิคเก็ต ซึ่งมีหลายตู้ทำให้มีความสะดวกรวดเร็วมากขึ้น การรับประกัน ไม่มีการรับประกันใดๆ การเอาใจใส่เป็นรายบุคคล มีการเอาใจใส่เป็นรายบุคคลกับผู้ใช้บริการ โดยการเข้าไปซื้อต่างๆ ทั้งตั๋ว อาหาร และเครื่องดื่ม ก็จะมีพนักงานคอยต้อนรับและให้บริการอยู่ตลอด เช่นเวลาเข้าไปใช้เครื่องอีทิคเก็ต ก็จะมีพนักงานคอยแนะนำวิธีการใช้เครื่อง และการเลือกซื้อที่นั่ง และการชำระเงิน และยังมีพนักงานคอยบอกทางไปโรงภาพยนตร์ต่างๆ อีกด้วย
สาม วิเคราะห์นำอีเซอร์วิสมาใช้ในการบริการของเมเจอร์
เมเจอร์ได้นำเทคโนโลยีเข้ามาใช้เพื่อตอบสนองของผู้ใช้บริการได้อย่างทันท่วงที โดยนำเครื่องขายตั๋วอัตโนมัติมาไว้ใช้บริการ นอกจากนี้เมเจอร์ยังมีบริการผ่านโลกออนไลน์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเช็ครอบภาพยนตร์ที่เข้าฉายแบบออนไลน์ การจองภาพยนตร์ออนไลน์ เพื่อความสะดวกของลูกค้าที่จะเข้ามาใช้บริการของเมเจอร์ เพื่อให้ตอบสนองความต้องการของลูกค้า เพื่อให้ลูกค้ามีความพึงพอใจในบริการและประทับใจในการเข้าใช้บริการของเมเจอร์อีกด้วย